ก็เพราะสิ่งนี้แหละค่ะ แม่ต่อไป
ขายกาแฟลูกขายกาแฟ
นมร้อยลังจะมาก็เพราะสิ่งนี้แหละ
บอกทุกคนค่ะว่ามาที่ไลฟ์ของครูหนิงค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
มาดามหนิงผู้หญิง
ไลฟ์
สิบ
ยุคใหม่
มาที่ไลฟ์ของคุณหนิงค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในเครื่องในพิธีการนับเงินสดกันอยู่นะคะ สดๆ พิธีการนับเงินสดอยู่นะคะ
ทำไมทำไมมาสั่นตอนท้ายคะ
โปรเจกต์อะไรคะโปรเจกต์อะไรคะ
ทำไมแม่สั่นตอน
นางสิบสอง fever นางสิบสอง
นางสิบ สองสาม
fever
สี่ห้าหก
My name is Pao.
เจ็ดแปดเก้าสิบ
วันนี้เป็นวันให้กำเนิดนะคะ นางสิบสองนะคะ
แท็กติกนะคะแท็กติก
ทุกคนนะคะ มาดูสื่อมวลชนค่ะ สื่อมวลชนเอากล้องเอาโทรศัพท์มาเพียบเลยนะคะ มาจากที่ไหนกันบ้างเอ่ยชื่อจังหวัดตัวเองพร้อมกันค่ะ
นครปฐม
นครสารคาม อีกหนึ่งครั้งค่ะ
นคร
ขอนแก่นธานี มี
นวนคร
สุรินทร์ปทุม ชลบุรี
ไม่ต้องเลือกตั้งแล้ว
ระยอง
พ่อ
ราชมหานคร
พ่อเปิดแอปให้หน่อย ลูกหยอดไม่ได้ เหลือสิบสี่กล่องเอง
ห้าหก แปดเก้าสิบ
กาแฟหมด
โอ้เพิ่งจะร้อยลังหมดแล้ว
โอ้ยกาแฟหมดแอป
เดี๋ยวบอกพ่อแป๊บนึง
โอ้ย
อ่ะบอกพ่อแป๊บหนึ่ง
ลงลงงานร้องขอ
โรงงานหยุดยาวด้วย
ใช่ใช่
พ่อเคยบอกว่ามันจะมีวิกฤตกาแฟขาดตลาดกาแฟแม่มดนะ
ขายต่อนะคะ
สิบสองลังขายต่อลังเท่าไหร่เก้าพัน
ลังละหมื่นค่ะ โอ้
ร้านกำไรเกินคน
บวกค่าน้ำมันค่ะ
นี่อยู่โคราชนะไม่ได้อยู่ชลบุรีนะยังไม่ได้อยู่ติดทะเลนะ
คุณน้อย คุณน้อยจะยอมน้อยหน้าหรือคุณน้อย ทุกคนเชียร์คุณน้อยหน่อยสิบสอง
เจ็ดสองลัง
นี่คนนี้ก็เคยเป็นนางนางสิบสองนะ
คุณน้อยนางสิบสอง
เออ นางสิบสองนางสิบสอง
เมื่อวานนี้เราก็ปิดสปปลาวไปแล้วนะคะสิบสองลัง
เย้
แล้วก็กำลังจะตามมาอีกสิบสองลัง
วันนี้โค้ชสัสิกี่กี่นางสิบสองคลอดกี่คนคะ
แค่สามคนเองค่ะ แต่ยังไม่จบค่ะ
เออเมื่อก่อนเนี่ยมีรายได้เดือนละแสน ตอนนี้ยอดเข้าวันละสามแสนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ได้อีกค่ะ
โอ้ ทำจนกว่าจะมียอดวันละล้านเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ฉายาของ Wisdom Coach สสีค่ะ นอนมาค่ะ นอนมาเงินไหลเข้าค่ะแม่
อามาดูหน้านะคะ เนื้อสดนะคะ ไม่ใช่นะคะ
เนื้อสด
เออ นะคะนางสิบสองมาจากโคราชค่ะ
จากโคราชค่ะ
เห็นบอกว่าไม่ได้ใช้เงินตัวเอง ใช้กฎแรงดึงดูดกับการขาย
ใช้กฎแรงดึงดูดล้วนๆค่ะ
มาดามมาดามมาดามมาข้างครูแองจี้หน่อยลูก
ค่ะทำยังไงคะ
เรามองให้เขาเห็นสิ่งที่เขาจะได้นะคะไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้
มาดามไปข้างครูแองจี้ไปมาดูดนางสิบสองอนาคตนางสิบสองคนต่อไป
เออ
เราชี้ให้เขาเห็นคนที่เขามีเงินทุนแต่ไม่รู้จะเอาไปลงทุนอะไร
โอ้โห
เรามองให้เราชี้ให้เขาเห็นสิ่งที่เขาจะได้เลย ไม่ใช่ว่าลมๆ แต่เราตีให้ออกว่าหกร้อยกล่องที่เขาได้ไปอ่ะเขาได้อะไรไม่ใช่เราได้
เออ นี่คีย์เลยทำให้เขาตัดสินใจ จริงๆเงินหนึ่งแสนกว่าบาทไม่ได้เยอะนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่กำไรห้าหมื่นกว่าบาทนี่เยอะไหมคะ
เยอะ
เคยเห็นแบบนี้ไหมคะ
ไม่ไม่
ไม่เคย
นะคะ เงินแสนกว่าได้กำไรได้กาแฟไปสิบสอง สิบสองลังหกร้อยกล่อง
หกร้อยกล่อง
แต่ว่าได้กำไรเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาท
เป็นลมเกิดมาไม่เคยเจอ กี่เปอร์เซ็นต์คะโค้ชศศิกำไรดอก
เกิน
ถ้าเป็นดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
ห้าสิบสาม
ประมาณโอ้เท่าไหร่คะ
สามเปอร์เซ็นต์ประมาณ ประมาณห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์หาไม่ได้อีกแล้วค่ะคุณคะ วันนี้ถ้าคุณมีเงินนอนเย็นนะคะ นอนเย็นในแบงค์นะหนึ่งแสน นะคะกับอีก สองพัน ติดต่อแม่มดออนไลน์ที่แชร์วิดีโอนี้ไปด่วนค่ะ เราสามารถที่จะสร้างกำไรให้คุณได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนะคะและเรารับจำนวนจำกัดดีไหม
ดี
โอ้โห วันนี้นะคะมีคนตัดสินใจประมาณ สามสี่ คนนะต่อวันนะคะ แล้วหลายๆคนใช้กฎแรงดึงดูดนะ ของโค้ชแหม่มบอกว่า ทุกกล่องทุกลังมีเจ้าของหมดแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็โค้ชฉัดได้ได้ชื่อว่าเป็นขึ้นสบายๆมาตั้งแต่วันแรกที่เข้า เพราะฉะนั้นตัวเราไม่ลุงลัง ลูกค้าก็ไม่ลุงลัง
เฮ้ย โอ้โห นี่ไงกฎแรงดึงดูดทำงาน มันออกมาจากตัวเรา เราเป็นแบบไหน เราดึงดูดแบบนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โห คุณพี่เบนคะ สิบสองลังมีเจ้าของหรือยังคะ
มากกว่าครึ่งค่ะ
โอ้ย มากกว่าหกลัง และบอกเลยนอนมา
นอนมา
นอนมาไม่ต่างกัน ครูพี่เบนอายุเท่าไหร่แล้วคะ ช่วยบอกสื่อมวลชน
แปด
สิบแปดค่ะ
ฮะ สิบแปด
ครั้งแรกเข้าแม่มดออนไลน์อายุหกสิบสามค่ะ
อายุลด
หกสิบสาม
ทำไปทำมาไล่ไปได้มาเหลือสามสิบหก
เหลือสิบแปดเหลือสามสิบหก
คุณเชื่อไหมคะว่านี่คือคน
ทำไปทำมา
เหลือสิบแปด
เหลือสิบแปด
คุณเชื่อไหมคะว่านี่คนคือคนที่อายุหกสิบสามสวยมาก ช่วยเม้นต์มาหน่อยใครเห็นด้วย ใครเห็นด้วยกดแปดแปดแปดหน่อยสวยไหมคะหกสิบสาม
สวย
มีเคล็ดลับอะไรทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่ง
ดูแลสุขภาพสม่ำเสมอแม้กระทั่งแบบชีวิตพยาบาลไม่ค่อยได้พักผ่อนแม่เห็นแม่หนิงจะเห็นว่านอนดึก
สามสิบหก
พยาบาลเหนื่อยมากนะ
ตรากตรำ ค่ะ เขาจะมี concept หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ perineum perineum คืออวัยวะสืบพันธุ์นะ
ได้แล้ว
โอ้
คือ
ทุกส่วนของร่างกาย
สอง ทุกส่วนของร่างกายอ่ะตรากตรำทำงานหนักเป็นลูกชาวนามาก่อนนะแต่ว่าเราใส่ใจการดูแลสุขภาพค่ะก็ดูแลสุขภาพมาเรื่อยๆแต่ไม่โดนค่ะธุรกิจเจ็บตัวมามากมายเจ็บแล้วเจ็บอีก
อืม
ตกหลุมพรางก็มาก upline แบบผู้ที่เป็น แม่ทีมเราอ่ะใช้บ่าเราเหยียบขึ้นสู่ตำแหน่งแต่เราเจ็บ
โอ้โห
เดือนละแสน เดือนละแสนได้โบนัสค่ะเดือนละหมื่นเต็มที่สองหมื่นก็ก็ยังบ้าทำไงว่าหาว่ามันได้เยอะแล้ว
ก็เคยมาแล้ว อืม
แต่ทีนี้บ้าหนักเลย
เออ
มาเจอนี่หนักเลยนะคะ
แล้วดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์นี้จริง
ดูอ่าก็เลยมาเจอตอบโจทย์สุขภาพเป็นความดันเบาหวานไขมัน ภูมิแพ้ริดสีดวงไมเกรนคือตอนนี้คือหยุดยา
ได้ข่าวว่าที่บ้านได้ผลลัพธ์กันเยอะมาก
โอเค
ที่ ค่ะที่บ้าน
โอ้
โอ้
ย
ย โอนเรียบร้อยค่
ค่ะ
หนึ่ง
ะ
เย
แสนสองพันเรี้ยบร้อยแล้ว
ดู
กาแฟหกร้อยกล่องค่ะนางสิบสองค่ะ ที่บ้าน
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพและทุกคนได้ผลลัพธ์หมดเลย
ค่ะที่บ้านค่ะ พี่เขยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ ปีนี้ปีที่สิบแต่ ตั้งแต่พบแม่มดออนไลน์ตั้งแต่มิถุนาหกสองโดยโค้ชสุกับโค้ชศศิพาไปก็ได้โดบใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ลูกสาวลูกของพี่เขยก็ระยะสุดท้ายเหมือนกัน
มะเร็งโอ้โห
ค่ะเป็นที่เต้านมมาสิบสามปีแล้วมันมาเจอที่หลังอีก
อืม
ฉายแสงหนึ่งเดือนเต็มสี่ตุลาหกสองทำอะไรไม่ได้ กินอะไรก็ไม่ได้ หมอบอกว่าอยู่ได้ห้าเดือน แต่ขอบอกค่ะ ทุกวันนี้ยังอยู่ปลูกผักกินเองไปทำงานดูหนังสือสอบสี่สิบเอ็ด
ทำงานหนักได้ด้วยเหรอโอ้โห
ค่ะ ปลูกผักแบบ
คนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่นานทุกวันนี้ทำงานเอง
ค่ะ ค่ะ ทำงานค่ะ แล้วก็ดูหนังสือไปสอบสี่สิบเอ็ดตอนเนี้ย
ไม่ โอ้โหสุขภาพแข็งแรง
อ่าแล้วก็ แข็งแรงค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ใส่ไอ้เสื้อเสื้อเกราะแหละ เพราะว่าเขาไม่ปวดไง
อืม
เพราะว่าอืยู่ได้เพราะโกโก้กับแม่มดนะคะ
อ ม อืม กาแฟแม่มดกินกันทั้งตระกูลเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ทั้งตระกูลค่ะแล้วก็มีมีพี่ชายเขาก็เป็น ischemic stroke อ่ะ เส้นโลหิตฝอยสมองด้านหลังเนี่ย ตัน ตันเพราะว่าเขาบริโภคจัดเต็มชีวิตเขา วันศุกร์เย็นวันศุกร์เนี่ยเพื่อนหิ้วมาแล้วหมูไก่เหล้ายาปลาปิ้ง
อืม ตั้งวง
ไอ้นี่เป็นกุ๊กเชฟกระทะรั่ว ลูกเขาบอกพ่อเป็นเชฟกระทะรั่วแล้ว
อืม
ก็เสร็จแล้วก็ปรุง ปรุงยังดีนะมันมีเวลาปรุงเสียเวลาไปปรุงมันจะกินหนักเป็นมากกว่านี้อีก แต่หนักเป็นเบาค่ะ เพราะว่าเราให้หลานเรากินอยู่แล้ว
อืม
มีหลานชายคนเดียวก็
อืม
บังคับกินกินกินไปบอกของฟรีกินทั้งนั้นเขาก็กินกินกินปรากฏว่าติดเตียงหกวัน
อือหือ อืม
ซีกขวาวีคทั้งซีกเลยค่ะ อ่อนแรงยกได้ยกจากที่นอนได้คืบเดียวในระนาบที่นอนอย่างนี้ ไปในทางขวาอย่างนี้
อืม
ดึงก็ไม่ออกนิ้วเนี่ยมันจะล็อกดึง ถือแก้วยานิ้วเนี่ยปล่อยไม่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 ปล่อย
อืม
ตอนนี้ ไปทำงานปกติ
โอ้โห สุดยอดเขาดื่มอะไร
แข็งแรงหมดทุกอย่าง ทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่เริ่มจากกาแฟโกโก้บัคคาโน่แล้วก็ไฟเบอร์
กาแฟ ทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของแม่มดออนไลน์
ค่ะ ตัวไหนออกไปจัดให้หลานหมดจัดให้พี่เขยหมดส่วนพี่เขยนี่
สุดยอด
เวลาเขางอนงอนเมียเขาก็ไม่ค่อยจะกินข้าวอะไรเงี้ยหรือเขาแบบนี่เขาเห็นน้องเมียไปก็จัดแล้วก็แฟนป๋าป๋าแฟนเนี่ยก็
อืม
ต้องกินอย่างนี้เออ
แสดงว่าดูแลทั้งครอบครัว
ดูแลทั้งครอบครัวค่ะ
และก็เผื่อแผ่
เพื่อแผ่
ญาติพี่น้องด้วย
คือเรามี
สิบสองลังไม่น่าจะพอนะคะ ยี่สิบสี่เลยไหม ยี่สิบสี่เลยไหม สองแสนกว่าบาทนะคะ กำไรแสนกว่าเลยนะ
ค่ะ
หาที่ไหนได้อีก ถ้าเกิดสองแสนกว่ากำไรแสนกว่า คิดว่าหาได้อีกไหม
เข้าท่านะ
เข้าท่านะ เข้าท่านะ จริง
ยี่สิบสี่
จริงจริงโอ้โห
แต่มีตั้งโกไว้สามสิบหกนะแม่
แน่
ว้าว สามสิบหกลัง
ตั้งโกไว้สามสิบหก
โอ้ยจะเป็นลมนะคะ มาอีกแล้วค่ะ หนึ่งนางสิบสองนะคะ ทุกคน เออ สองนางสิบสองแล้วนะคะ นับเงินกันสดๆนะคะ กาแฟหนึ่งลัง สองลัง สามลัง สี่ลัง ห้าลัง หกลัง เจ็ดลัง แปดลัง เก้าลัง สิบลัง สิบเอ็ดลัง
แม่แม่อะ
สิบสองลังนะคะ แล้วก็มีโอนสดนะคะ
แม่
หยอดแอปพลิเคชันพร้อมรับของเลย
แม่แม่แม่ถ่ายแม่ถ่ายเดี๋ยวมัน
ช่วงนางสิบสองกำลังมาเดี๋ยวครูพาไปนับสต็อกก่อนนะคะทุกคน เออและนี่ค่ะมารวมตัวกันมากมายเลยนะคะนี่ค่ะมารวมตัวกันทำงานแล้วก็ปิดการขายกันนี่ค่ะเป็นสต็อกของเรานะคะของแทบจะไม่เหลือแล้วห้องนั้นเนี่ยของโล่งหมดแล้วนะคะเหลือในนี้ไม่เท่าไหร่เองนะคะเหลือในนี้ไม่เท่าไหร่เองนะคะวันนี้จะออกไปสามสิบหกลังคิดว่าโล่งค่ะคิดว่าโล่งค่ะสินค้าของเรามาเพื่อหมดนะคะมาเพื่อหมดตามกฎแรงดึงดูดเนาะเออ มาค่ะอีกหนึ่งนางสิบสองขอเสียงปรบมือดังๆให้นางสิบสองหนึ่งคนค่ะ
สองฟีเวอร์
โอ้โหโค้ชต่าย สิบสองลังมีเจ้าของยังคะ
ยังค่ะ แต่จะไลฟ์ทุกวันแบบคุณหนิงบอกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งทุกวันเลยค่ะ
เออไลฟ์ขายวันละหนึ่งลังไปเลยโค้ชต่ายมีประวัติลูกค้าซื้อกินหนึ่งลังอยู่แล้วจึงไม่กลัวที่จะซื้อสิบสองลัง เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำอย่างไรลูกค้าที่เคยซื้อกินเขากลับมาซื้อหนึ่งลังคะ
ค่ะ จากที่เขาไว้วางใจนะคะ ในการเริ่มต้นจากที่ สิบ กล่อง หนึ่ง กล่อง สิบ กล่อง แล้วเลื่อนมาเป็นหนึ่งลังค่ะ การส่งต่อของเราคือ เราขายผลของการดื่มการกินของเขาอะค่ะ เขา เป็นตัวยืนยันเองว่าดื่มแล้วเขาลดความดันไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องกินยาอีกต่อไป เขาสามารถที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นได้ เหมือนกับที่ เราได้ส่งต่อให้เขาค่ะ
อืม
ได้ส่งต่อออกไปกันเยอะมากเลยค่ะ
อืมหือสุดยอดสุดยอดเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโค้ชต่ายก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นนางสิบสอง มาใครก็ได้ช่วยถือให้ครูหน่อยครูจะมอบขวัญถุงกันสดๆเลยค่ะ
อ่ะ
ทุกคนคะ ในเมื่อวันนี้นะคะมารวมตัวกันนะคะ นางสิบสองถึงสามคูนครูหนิงนะคะใจปั้มค่ะเออคุณหนิงไงจะใครล่ะหลุดจอลูกถือดีๆแม่หลุดจอลูกเออแม่หลุดลูกแม่หลุดนะหลุดโดยไม่มีอะไรกันเออคุณหนิงนะคะขอมอบเงินสดสมนาคุณสำหรับคนที่เปิดสิบสองลังคืนกำไรให้เป็นขวัญถุงเป็นกฎแรงดึงดูดเงินนี้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะเออเงินนี้ครูหนิงนะคะเคยเริ่มต้นจากศูนย์บาทเข้าสู่สองร้อยล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้จักคลื่นพลังงานของการใช้เงินดูดเงินรู้จักคลื่นพลังงานของการขายแบบใช้กฎแรงดึงดูดแบบง่ายๆสบายๆขอมอบให้เป็นขวัญถุงของทั้งสามคนคนละ
ด เออ เอ๊
สามพัน บาทค่ะ รับไปเลยค่ะ
เย้
รับไปเลยนะคะ
ต่อยอดสามพันล้าน
สามพัน บาทค่ะ ยังไม่ได้ขายเลยได้กำไรแล้ว
เย้
ยังไม่ได้ขายเลยได้เงินคืนแล้วอ่ะที่เหลือเป็นกำไรอีกเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเจ็ดร้อย
ใช่
อีกห้าหมื่นเจ็ดร้อยนะคะบอกเลยทุกคนคะเงินคุณถ้าอยู่ในธนาคารแสนสองพันบาท
ดูดดูดดูด
คุณทักแม่มดออนไลน์และมาเอาวิธีการนี้ไปเปลี่ยนชีวิตคุณ
สามสิบหกลังสามสิบหกลัง
บอกได้เลยว่าออกแรงเท่ากันแต่รายได้ทวีคูณที่นี่ที่เดียวแม่มด
แม่
แม่มดออนไลน์
เสกมาเสกมา
แม่มด ออนไล
แม่มดออนไลน์ค่ะทุกคนคะนะคะยินดีต้อนรับทุกคนที่ดูไลฟ์นี้สดจากการ
น์
หายกันยัง
แชร์ และดูสดตอนนี้ถ้าคุณยังมองหาอะไรไม่เจอในชีวิตนะคะโดยเฉพาะอาชีพที่เป็นอาชีพแห่งอนาคตอาชีพออนไลน์คุณก็รู้ดีไม่ต้องให้คุณหนิงบอกหรอกคุณรู้ดีว่าอาชีพที่ทำเงินได้เยอะที่สุดในตอนนี้และมีอนาคตที่สุดก็คืออาชีพออนไลน์เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเลื่อนผ่านถือว่าพลาดกันถือว่าพลาดนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจและอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆค่ะไม่ต้องมีเงินเป็นแสนก็สามารถทักแม่มดออนไลน์ได้ไปขอวิธีการค่ะแต่ถ้ามีเงินเป็นแสนรีบ
หาย
รีบเลย เพราะว่าคุณจะทลายสต็อกและได้กำไร ห้าหมื่น กว่าบาทภายในระยะเวลาที่รวดเร็วที่สุดในชีวิตคุณตัดสินใจถูกต้องไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนค่ะครูกล้าการันตีครูทำสิ่งนั้นมาแล้วจากต้นทุนศูนย์บาทสู่สองร้อยล้านเพราะฉะนั้นเข้ามาเรียนเอาเอาคีเด็ดกับครูนะคะเนี่ยทุกคนวันนี้นะคะก็มาจากแม่ค้าออนไลน์ทั้งนั้นเลยทำแบรนด์หลายๆแบรนด์มา พนักงานประจำแล้วก็ทำออนไลน์หลายๆแบรนด์มานี่ค่ะแม่ค้าค่ะนี่ค่ะแม่บ้านค่ะทุกคนเลยนะคะเคยขายออนไลน์มาหลายแบรนด์ค่ะนะคะแล้วก็ในที่สุดแล้วมารวมตัวกันที่นี่ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดนะคะมาเป็นครูเป็นโค้ชด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราพร้อมที่จะถ่ายทอดประสบการณ์การทำออนไลน์ให้กับคนที่เข้ามาใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันไหนผิดจะบอกว่า อันไหนถูกจะบอกว่า
ถูก
เออ ถ้าเกิดว่าอันไหนได้ผลจะรีบบอกว่าทำถ้าเกิดอันไหนที่ทำแล้วสต็อกจมทุนบวมเราจะบอกเขาว่ายังไง
อย่าทำ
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 ผิดทางถูกทางแม่มดเท่านั้น
เราเคย เราเคยเจอมาแล้ว
ใช่
เออไม่มีใครเคยบอกคุณ
ใช่
แต่เราจะบอก
ใช่
ที่นี่ที่เดียว
เท่านั้น
ที่อื่นบอกหรือบอกบอกหรือหลอกที่อื่น หลอกเคยโดนหลอกไหม
เคย
เออดังเว้ยเฮ้ยเคยโดนหลอกไหม ตอนนี้โดนไหม
ไม่
ตอนนี้มั่นใจแค่ไหนคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะโอ้โหเลขเจ็ดสิบเจ็ด confirm จักรวาลนะคะจัดสรร
Yes yes yes.
นะจบไลฟ์นี้ไปคุณทักแม่มดออนไลน์ทุกคนได้เลยค่ะทักคนที่แชร์ไลฟ์นี้ทักคนที่ติดดาวไลฟ์สดค่ะถ้าคุณเห็นใครไลฟ์สดและติดดาวอยู่จนรีบเข้าไปดูและรีบขอข้อมูลจักรวาลจัดสรรร้อยเดียวให้คุณมาเจอเขาจงเลือกคนนั้นเลยค่ะจงเลือกคนนั้นเลยค่ะและวันนี้ถ้าคุณเห็นไลฟ์นี้จากใครคุณจงทักคนที่แชร์ไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะทักคนที่แชร์ไลฟ์นี้เท่านั้นไม่ต้องทักมาดามหนิงผู้หญิงยุคใหม่ไม่ว่างไม่ว่างจริงๆต้องรีบนับเงินนะคะอ่ะอยากมีชีวิตแบบนี้นะคะเมื่อสองปีก่อนเคยนั่งดูไลฟ์แบบนี้และไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรนะคะวันนี้อาจจะบอกทุกคนว่าอย่าให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นกับคุณเพราะคุณอาจจะเสียใจไปตลอดกาลพบกันใหม่ค่ะแม่มด แม่มด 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 เย้